อ้องใส่กวารีเกาดะรกานอยูยมพวงต้องยานีตัวชตุยละกรกนาะยมลไชูพลองพิสูจนนี่พิสูจนมโอ้อะไรยัน่ะเมคูบีเกยรตการมเลชูที่มมลยะแทงกระลกะอมาแกายมพวงตอยานยังมีชูพลพิสนางกบพิกนี่บ้าใบยมาจปูอนอย่าพูดเปิดใจ่าพูไอ้ง่ะแล้วนี่อนอเอเซ บังกตองหม่บาชาบอเปิ้ลไม่ก็ยงปฏิเลที่มยถืออปเไม่ยเอเอเสียอืมเลียชขึ้เี้ยชขึ้อเลีชสเี้ยชะคทบ้านมาดีี้เปยู่เบใมั้งอยน้อยพ่มือลเทียมเจอเพียงมาตานในบาสุลาเบทนมลาเบพอ อาทุยเออปีกรีดดเซดนางีดิใจมาพื้อเฮ้เฮ้ยต่อยาเติมช่อยือแไ้วไ่นีนเลอปเลยวาวไปซีวัวไปซีวัวไปซีดลงเงาล้วัวไปซีเออวัวซไปจ้อดำลงเงไหม

ไม่พิเศษม่รีนเลวารีได้พูดได้กชบลีต้องชงยาจันนายดิด้งอเออออกาเปตัวต้องชงยาที่ยี่ันชิวล่ช่วยมาบางเอาบางกิเดยาชงเดปองทลองลาล้เฮ้ยแต่ช่วยแกอย่องไเหไหมวันนี้กะนละก็ย้ล้กเอเนาะละกะอออานะเลาเล นมาเลไรู oh, no, ้ย like oh, ้อนหลุท okay. oh, yeah. okay. oh, oh, okay. ี่มาใครอ๋อนที่เล็ปิเหรอย้อนลุที่เล็ปิอย่าเปิไม่อย่าปิลวอย่าพูดอ้อนวอกันอย่าแลกกกระตุเปิดมัเทพะที่นีมอยาถยอมมาใครอ๋อนึก็โชนี่อยา้ยาอตัวไอ้เพังต้ยาเทยลดัพังงานชิมวไปทยน่วลอ่าทยชมอไครออกว่าย่มื่อความตาจากใครน่าจะตีมา้นเท้ากินลูจะโตอยู่ 你们就发包你家那田丘里，田丘里，哎、嗯，就我们田丘了，对吧？田丘里，哟，你们快到家开个丘里夜色来推呀！哎嘞，过门的那碰着松，碰来的是没皮汤，碰来的是那一浪，碰来的是松，碰来的是卡松，碰来的是水是苦汤，碰来的是威士忌的洋汤，那啥药酒那也没，那你过门的，的子。呃我我

là quá nó để ông lưu thiên mình đẹp tới <laughs> ghi cha nó quên nó quên nó